สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
บ่ลงมาแล้ว
แวบแวบแปบแปบแวบแวบแปบแปบมาจอบเบิ้งกันนะ
บ่ได้พักเนาะบ่ได้หยุด
วันนี้แม่ครัวหมอนทองมีหยังให้รับชม อันนี้
ฮะ เจ้าอยู่ใส่ข่อยไปบ่เป็นดอก
อืม อันนี้ผักอีตู กับผักขาผักชะอมงามๆยอดงามๆอันนี้หมอยหยังนี่
ฮะ บ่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 ไก่โวด
อุ้ยจักคุยหยังกักกิกกักกักนี่เนาะแม่ครัว
มาบ่ทัน พูดแสดงเลยจะร้อยก็ออกคลิปเจ้า
เออกันนี่ละ จักยังมือหนึ่งมือหนึ่งนี่ล่ะคนกิกกักหลายก็เป็นจังซี่จังซั่นน่ะใส่เบิ่งกันน่ะเบิ่งหม้ออุ้ย อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อ้าวลืมเปิดเปิดแฟลชตัวนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยอยากหัวกล้องเจ้าของก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เบิ่งแกงเห็ดแกงเห็ด เห็ดอีหยังแน่นั่นเห็ดเผาะก็มี
เห็ดผึ่งโขม
เห็ดเผาะแม่นบ่
เห็ดผึ่ง
เห็ดผึ่งขมมีหยังอีก
ทำไม
รู้อยู่เห็ดมีจักเห็ดที่เห็นน่ะก็คือ
มีสองเห็ดอะไร
อ๋อ นี่เป็นจังไดแกงหน่อไม้ใส่เห็ดผึ่งขม แล้วก็เห็ดเผาะหนังนั่นน่ะน่าจะเป็นเผาะหนังนั่นแหละ อ่า นี่ นี่ อู้แกงไว้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ใส่ผักแม่ครัว แม่ครัว เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมการไว้ตัวจักหน่อยบ่ทันเสิร์ฟเจ้านาย
อืม โอ้ย เป็นยังไงเป็นตะนัวเขาบ่นี่อันนี้ใส่ใบยานางน้ำเลยนี่มันเลยเป็นสีจังซี่ สันแกงบ่ใส่ใบยานางอ่ะสันแกงเห็ดมันบ่ได้ เนาะมันมันต้องเอาใบยานางตัดเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ จังไดดอกแฟตก็ได้เอ้าเดือดแล้วเด้อนี่เดือดแล้วเด้อนี่ เดือดแล้วพูดล่ะเป็นน้ำยานางเป็นจังได แหล่อื้อตื้อเขียวอื้อยื้อเลยนี่ อืม
หลายอย่าง
ยังยังกำลังเดี๋ยวรอหม้อเดือดแล้วจะใส่ผักลงไปแล้วนี่เห็นว่าอุ้ยน้ำแหล่ปื้อปื้อทางพี่กัน ทางพี่กันกำลังย่ำไอ้ปักแตงสิตำแตงจักหน่วยหนึ่ง สองหน่วยบ่แม่นบอกผิด สองหน่วยนะจ๊ะ
สองหน่วยก็พอแล้วล่ะ
พอแล้วสิกินยังกระดอกกระเดีย
บักแตง
แตงหน่วยหนึ่งจักบาทนี่
เอาในบักแตงสามหน่วยก็ยี่สิบห้าบาทหน่วยละห้าบาทได้หน่วยละสิบเออ
เห็นบ่สามก็ถือหน่วยละสิบบาทแล้ว ถือหน่วยละสิบ อืมนั่นคือเก่าคกเอาสากเก่าล่ะแม่ค้าอยากจะเปลี่ยนอยู่มันน้อยพะนะสากก็น้อยคกก็น้อย
เดี๋ยวข่อยจะเอา
บ่สะใจ
โคกใหญ่มา
บ่สะใจตำนี่คือยอมตำเอาเนาะ
ข่อยจะเอาโคกใหญ่ ข่อยจะเอาโคกใหญ่มาจากบ้านข่อยนะ
แม่นอยู่
หมอนใส่นี่นะ
อันนี้ใส่ได้ไปนี่
ใส่เลยละเบิ่งเบิ่งสิเอาผักใส่ให้
เอามามามา อ่ะใส่ผักลงไปบัดนี้
อันนี้ใบผักอีตู
อุ้ยผักอีตู
ผักชะอม
ตามด้วยผักขาขาขา
ผักขานี่เห็นไหม
นะคะนะคะอ้าวคนนะคะอ้าวกดลงไป
แมวหมอน
อืมเตะดังหวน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 ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยแล้วแม่นบ่หุ่นล่ะเฮ้ยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องแต่เงินแต่แฟตเจ้าของมันเป็นไปทางไหนเนาะ
นี้ได้ยังตักมาเลย
มาเอาไปน้ำรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นๆมีคนมารอเนี่ย
มันจะไม่ให้ตัก
เออคนเขาถ่ายทำอยู่เนี่ยโอ้โหยเอาละเตรียมแซบเตรียมแซบเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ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 อืมนี่แหละใส่ผักลงไปแล้วเดือดยุบปาดปาดปูดปูดปีดปีดพูดเป็นแต่แซ่บว่าพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะแล้วก็เห็ดผึ่งขมผึ่งขมใส่ใบอีตูแล้วก็ใบผักขาตามสูตรบ้านเฮาแล้วจะไปใส่หลายผักอันนี้เพิ่นก็ใส่บักบวบแม่นบ่นี่น้อยนึงนี่เนาะเอ้ยบักบวบแม่นบ่
แอน
เออโอ้จำหยังก็บ่ได้แล้ว
เอาแล้วนี่
เฒ่าแล้วจำหยังก็บ่ได้โอ้จำยากโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอ้าวนี่ล่ะนัวคักนัวแน่
ปิดระบบแก๊สนะ
บ่ทันได้ปิดอยู่โอ้ย
โอ้
น้ำจนบกเบิดเอาข้าจะถ่ายทำโอ้ยเอาเอามาเด้อมาเด้อมานัวมานัวมานัวมาจวดทางพี่ก็ตำเรียบร้อยแล้วนี่พูนเบิ่งอืมพูนเบิ่งซูมเข้าไปมันเบิ่นพูนเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องตำบักแตงคั่วหมอนทองสองหน่วยครึ่ง <laughs> นี่เป็นตานัววะเป็นตานัววะเป็นเป็นตานัววะ
แสบคือเก่า
อืมนัวคือเก่าหั่นล่ะนัวทุกอย่างคือเก่า